ครับ ครับสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC เหล่าอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับตรงนี้ก็จะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่ ครับแล้วก็กรวดน้ำรับพรเนาะครับเนาะครับ
ไหนเนาะไม่ขี้แมงวันอยู่ไหนเนาะ ไม่มีแมงวัน
เอา ถ่ายงานนานๆมา
นั่นดิ ก็ ว่าแต่อยู่ดีมีแรงกันก็เลย เห็นว่า เลยไม่ได้มา
นี่เอาไว้ตรงนี้จะได้ดักมัน
นั่นดิมองไปมองหา
ใส่
นี่นี่นี่ นี่ วิ่งเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
เพิ่มอีกครับหลวงปู่
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส สตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโก ภวะอภิวาทนสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุ
น้ำเย็นใส่
น้ำเย็น
นั่นแหละนั่นเย็น พอดีไหมถูก
วันที่เท่าไหร่
มันโปรด
จ้า
มันโปรด
เออได้ไป วัดหลวงปู่เฮงหลวงปู่ใหญ่ที่ไป ไป วัดหลวงปู่เฮง
ไม่รู้
เออถ้ามีหมู่ไปฉันก็ไปได้ทำกับข้าวตามไปให้ ไปดูแต่หนาวอนก่อน
ไปไหนฮะ
เด็กปลุกเสกวัดหลวงปู่เฮงวันที่เท่าไหร่ฉันลืม
หลวงปู่ไปไหมนะ
ยังว่า
ไม่รู้มันจะไปได้ไหม ฉันก็โทรไปหา เสิร์ชที่คนมนเลย โทรไปวานนี่ เสิร์ชเอ้ย ไม่รู้ว่าจะไปได้ไม่ได้เด้อไม่มองวันเหลือสัก2-3 วันไปถึงงานก็ค่อยโทรมาหา ถ้าไปได้ฉันก็จะไปให้ ครับครับครับ
นั่นแหละค่ะ ต้องขอช้อนอีกสักคัน ขอช้อนอีกสักสองค่ะ
เอามาอีก
หนีไม่ได้
เลย ภูเขา
ภูขาว
เอาเล็กเจิมเอาเล็กจานมาต้น เนี่ยเสาห้าจะดัง เหรียญเท่าไหร่
300 บาท
หืม
100 บาท
หลวงปู่เขาถ่ายไว้ตอนหลวงปู่ถ่ายไว้ วันนั้นได้รับแจกได้เหรียญที่หนึ่งพอดีเลยโชคดี ได้หมายเลขหนึ่ง
วันเสาห้า
ครับ
เราหาตอบคุณปู่บอกต่อไปที่
ดัง
มีราคาหายาก
ผมที่ก็แจกไปได้หมายเลขหนึ่ง ดวงดี
เราจะไป พวกตำรวจ
ยกไปถ่าย
เฮ็ดเหรียญ
ครับขอทานครับปู่
วันที่เขาเดินแจกนะครับ มาร่วมพิธีนะครับ
โอ้มีคันเยอะแต่
ได้หมายเลขหนึ่ง
ได้เป็นยัน
ครับ หลวงปู่จารย์
มันมียันกับพญาครุฑเลยนะคะ
ก็ได้รูปหลวงปู่ครับ ก็ไม่รู้ว่าใครจะได้อะไรนะเพราะเขาเดินแจก
โอ้ฉันได้สองได้ครุฑได้
อ๋อดีนะครับได้สองอัน
ครุฑเนี่ยเสียห้องไห้ที่หลังนี่ดอก
อ๋อ
ตอนเขาเดินเจียก็ได้
เขาแจกก็แจกคนละเหรียญนะครับ
เสียคนละเหรียญ
ก็เป็นเรื่องงามยามดีเลยครับเสาหาหายาก10 ปีมีที่หนึ่ง 10 ปีอีก
ทีเดียวมีปากเสียงกันดิ
ตรงวันเสาร์ห้ามันหายาก
เออคนละรุ่น
มัน
นี่
ดีเลย
นี่นะ
ไม่ดูหมายเลขเลย ของซื้อขายของซื้อ กี่บาท100
คุณเต้ ขายเหรียญเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ของเชฟคือการ
คุณเลย
ขายไปเลย แล้วเราลงเลย
โอ้ย มาหรอกมี500แล้วเนาะ มันเละ
ร้อย
โอ้ยเอาเละมา
เอาคนเลยดีกว่า
แต่นี่ผมพวกเราตีกันนี่ เมื่อกี้เขาเอาเหรียญเนี่ย ก็ขุดไม่ขุดก็ห้าถ้าปล่อยเอานั่นเริ่มแล้วถ้าปล่อยเอา500แล้ว
เหรียญของหาจะได้
เออ รู้ว่าเปียก
มันเป็นอะไรเหรียญอะไร พุทอะไรเหรียญอะไร
พุท
ทองแดง
ให้กี่เหรียญละ300
แต่นั้นนี่แต่นั้นสวยนะ500 600เอาจริงๆเอาก็ไล่หมดคนเนาะ
ไปร้าน
ที่ตัวเดียวร้อย
ไม่เห็นหลายวันตั้งแต่วันหนุนอยู่ตั้งแต่วันปลุกเสกเหรียญเลยไม่เห็นเลยจะแกที่อยู่ดอกบักกันก็ไม่ได้ไปหา
ใคร
ที่ร้านน่ะ แล้วแม่มันก็ไม่สำบายเสียงว่าโทรหาฉันฉันก็ไม่รับ
มนมนมน
นิมนต์
เหรียญมนมนมาฉัน มาเลยครับ
เพิ่มราคาเนาะ
คนไทย คน
ไม่ได้เอามาบอก
รวยรวย
เอาเก้าอี้มา มาฉันผม พอเริ่มยิบเขานี่ มาฉันผมนี่นะครับ
ก็แล้วจาน
มาเลย30
มันต้องมีแว่นขยายเอาไม่แว่นจะได้
เวลาได้
ก็ไม่รู้มันต้องมีช่วงตรง
ฉันถอดปลาให้เราสองตัวเอามันใส่ ถอดปลาทูตัวตัวนะ จ้ะ
เดินตรงน้ำ
ครับ
ผมเยอะแล้ว
ไม่มีอะไรมาขังแต่ว่า
ต้องเห็นเลย เห็นสบาย
ไปแล้วนี่
เห็นหลวงปู่ไม่ฉันขอทะเล
คนละสองละสองเนาะ
จ้ะ เป็นหลวงปู่ไม่ฉัน
คู่เนาะ เป็นคู่กันนะใครได้อะไรก็เออมันโต๊ะไป
ฉันก็ไม่ฉัน
คู่ นี่เหลือคู่ ไปแค่เที่ยวนี่ทำให้เขาไปเอาไปเจอ ที่ตัวเอาลอตเตอรี่ไปดวงที่เจอ
สอนผัก ยาวจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้แล้วเนาะเนาะ
จ้าเดี๋ยวจ้ะเดี๋ยวฉันไปใส่ตู้เย็นไว้
ผักที่เหรอ
นี่มะเขือพวงเป็น
ผักอีนุ่น
มา
เดี๋ยวอะไร
ได้ยิน
งาน
คนเดินเขาเรียกผักสาบเนาะ
ผมมาดูเนี่ยตัวก็ไม่อยากไป
ครับ
นั่นแหละนะเครือน่ะ
ไหนอยู่
มาเองเนี่ยไอ้นุ่น
จ้ะ
นี่หากินยากเลย
เดี๋ยวนี้ก็ได้กินแต่เขาปลูกกันแล้ว
โอเค เราเนี่ย
ในป่านี่เมื่อติดแล้ว
กับเจ้าเขตเราเนี่ยทั้งบ้านเขาอยู่
หายากเนาะในป่าเนี่ยเนาะ
ในป่านี่
หน่วยมันเนาะ นี่หน่วย
หน่วย
สมัยก่อนนี่ปะเครือเป็นเท่าขาเนาะมันพันต้นไม้ขึ้นแล้วก็ขึ้นไปเก็บหน่วยมันดอกมัน
ก็มัน
ก็เดี๋ยวนี้มัน
เมื่อก่อน
อินเต้สองสาม
แถวนาเองก็มี
เรามาเปลี่ยนกัน
ใช่ไหมล่ะถึงตามทงหน้าเอง
แล้วก็ใครอยากอยู่
แต่ทุกวันนี้
แล้วเดี๋ยวนี้มันกลายพันธุ์มาเป็นอยู่บ้านหมดเดี๋ยวเนาะ
ไหนก็ บ้านเขายอมรับว่าเป็น น้องปีบ้านผมก็ว่าเป็นน้องนา
ทุกวันนี้
บ้านนี้ว่าเป็นน้องปีแล้วไม่ถูก
มีโพสหน่อยกับพังทิ้งอ่ะ
จ้ะ
นายกก็มาอยู่เขตน้องนาก็ว่าเป็น คนน้องปี บ้านก็อยู่ในเขตน้องนา
แต่ว่าเหมือนช่วงคุก
เป็นกำนัน โอ้ยยังไม่ผมไม่ได้ มันก็ยัง
ไทยก็เรียกปลาเสือ
แต่หมู่เดียวกันนะหมู่สี่
ใบสาบ
เมาไปกินกันอยู่
แล้วโรงเรียนเรียนอยู่หลายนะสองคน ฟังมันรู้บ้างฟังมัน
กรุงเทพแล้วเวลามีคนตายคนไปทิ้งก็ทิ้งเขตแต่พอเห็นนี่ก็ย้าย ตั้งทางน้ำ ไม่เอาไม่เอา เป็นบ้ากันอยู่มอปอเดินมันน้องสีเด้อ คุณรถไปปล่อยอยู่ตรงนู้นก็มันมาที่เราอยู่
ครับเอาได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้วครับเนาะละก่อนนี่ครับ
ไปปล่อยโน่นสาวาสนาคน
คลิปนี้แล้วนี่ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะอย่าลืมกดติดตามช่องทรง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับ
เข้าบ้านเขา